ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mod Quickie นะฮะ mod ดีๆ in sixty second นั่นเอง และวันนี้ขอนำเสนอ mod ไม้กายสิทธิ์ เอ่อศาสตราจารย์ครับ ศาศาสตราจารย์ครับ เริ่มถ่ายครับ กล้องถ่ายแล้วครับ
กล้องถ่ายแล้วครับศาสตราจารย์
อ๋อเอาเหรอเอาเหรอโอเคอ๋อยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่ฮอกวอตส์โรงเรียนสำหรับเยาวชนที่มีพรสวรรค์
มาเป็น X-Men เลยนะมึง
โรงเรียนสำหรับนักเวทมากความสามารถ และในวันนี้พวกคุณจะได้รับการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้อาวุธสุดโหดของพ่อมดหลาย ๆ คนอย่างไม้กายสิทธิ์นั่นเอง แต่แน่นอนว่าอาวุธสุดทรงพลังนี้ไม่ใช่ว่าใครก็จะได้มันมาครอง เพราะคุณต้องใช้วัตถุดิบสุดพิเศษอย่างกิ่งไม้แห่งวอปปิ้งวิลโลและมณีแห่งดิโอมอนที่สามารถหาได้แค่ในคุกแห่งแอสคาแบน
ง่ายคือ stick กับ diamond ใช่ไหมฮะ
Yeah. เมื่อมีไม้กายสิทธิ์กันแล้วต่อไปก็คือการเรียนรู้วิธีการใช้คาถา เริ่มจากการถือคาถาแล้วกดปุ่ม B เพื่อสลับ hotbar ระหว่างโหมดธรรมดาและ Spell Mode และกดปุ่ม H เพื่อลากคาถาที่ต้องการเข้ามาใส่ได้นั่นเอง เริ่มจากคาถา Utility ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น Accio จะทำการวาร์ปม็อบหรือไอเทมเข้ามาหาคุณจากระยะไกล Aqua Eructo จะทำการเสกน้ำออกมาคล้ายกับเทพธิดาโง่ๆองค์หนึ่ง Ascendo จะทำการดีดคุณขึ้นไปบนอากาศ Herbivicus เร่งการเติบโตของพืชและผลผลิต Lumos สร้าง light source ชั่วคราว Mobilicopus เคลื่อนย้ายม็อบตามทิศทางของเมาส์ Reparo ซ่อมของที่กำลังจะพัง และ Wingardium Leviosa จะทำให้ไอเทมและม็อบลอยขึ้นไปบนอากาศ แต่คุณคงต้องใช้มากกว่า Spell Utility หากต้องต่อกรกับศัตรูหน้าใหม่ที่หลุดเข้ามาในโลกของเรา เริ่มโดยคาถาอย่าง Elvis ที่จะทำการยิงฝูงนกออกไปเกาะศัตรูและทำ damage อย่างต่อเนื่อง Confringo จะยิงลูกไฟที่ระเบิดออกเมื่อกระทบกับอะไรบางอย่าง Glacius ใช้เพื่อแช่แข็งศัตรูรวมถึงใช้ในการสร้างพื้นน้ำแข็ง Incendio ใช้ในการจุดไฟและเผาศัตรูให้มอดไหม้และ Sectumsempra จะยิงก้อนพลังงานลมที่สามารถสร้าง damage อันรุนแรง แต่นอกจาก spell ที่ทำ damage แล้วก็ยังมี combat spell ที่ใช้ในการป้องกันเช่นกัน เช่น Depulso ที่จะทำการผลักศัตรูออกไป Expecto Patronum ที่จะเสกกวางที่ knock up ศัตรู Expelliarmus ใช้ในการปลดอาวุธศัตรู Lumos ใช้ในการสร้างหมอกพรางตัว Metalfoes จับศัตรูใส่หัว pumpkin และสุดท้าย Vulnera Sententiae เทรเทรจุยใครมันคิดออกแบบชื่อ spell พวกนี้วะเนี่ย และนั่นก็คือ spell ทั้งหมดที่เราจะเรียนในวันนี้
อาจารย์ฮะ
ในหนังสือมันบอกเหลือหนึ่งคาถาที่อาจารย์ยังไม่สอนอ๋อ นั้นไม่มีอะไรมาก มันก็แค่เอาไว้ one shot ทุกอย่างได้แค่นั้น